บอกแต่กูตี มึงเดินคนจีน กูไม่ใช่คนจีน
พอพอพอเพลงเฮียอะไรฟังกูนี่ กูโคตรจะเบื่อโคตรจะเปื่อยเห็นพวกมึงเอาใหญ่กูก็เฝ้าดู เห็นพวกกระจอกเสร่อทำเป็นhipเอาใหญ่แต่ก็hipได้ไม่เท่ากูแค่เด็กน้อยเกิดใหม่ทำ trap wanna hip กูให้มึงลองมา flip that shit spit rhyme that this มันไม่ได้เพราะ skill มึงไม่ใช่ที่ว่าhipมันไม่เท่ากู กูมา rap แบบ standard rap ให้มันแพงกว่ามึงยังแอ็คแรงกว่า rap แต่ละหมัดกูซัดมึงแรงกว่าแย็บ เลือดมันอาบหน้ามึงแดงกว่า trapper trap ที่มึงทำมันก็ไม่ swagger rhyme มึงก็แค่น้ำลายมันหมาวัดไม่พอจะฟัดวัดทำตัวอัตคัดแค่เด็กฝึกหัดเป็น rapper มึงแม่งโคตรจะ cap จะ cap ฮะสไตล์มันโคตรจะกากจะกากจะกากฮะมึงดูกูเคี้ยวมันกับ sneaker มึงใส่แต่กูใส่ sneaker ไล่มึงก็ไปนู่นไปขับรถ tractor กลับไปไถนากับ motherfucker เก็บปอกไปดูดควย you are sucker บอกแค่ตัวประกอบมึงอะ factor
Yeah, that shit man มึงฟังไว้เว้ยไอ้สัตว์มึงเห็นเพื่อนกับกูไหมแม่งโคตร
ฟังด้วยครับ
deep สัตว์เหี้ยเหี้ยเหี้ย deep สัตว์ you sucker แม่งมึงได้ยินเพื่อนกูบอกว่ามึงอะ fucker ไอ้สัตว์
Yeah เออ โง่
Yeah, I heard you like as a quiet in the mud กูสงสารเธอได้เธอซักที่ผมเดินกูไม่ฟังเสียงน้อย make me nerd Your score hold one of my desk love มีมึงกับจน I will gun your first A K A two what I gotta spill my sperm ธนพลดีกิฟต์เฟกเตอร์ Yeah Thanakit เสร็จฟังแม่งเลย Yeah ให้ไม่เข้าหูฟังแม่งไปเลย I'm gonna fuck ไม่มึงนอนเกยดีแล้วเขาไม่เรียกมึงว่าเฉลยยังมึงบอกตัวเอง trapper ไอ้สัสมึงเป็นแค่ pastor บอกตัวเองทำตัวเตอเกอดูผู้สาวที่เขียนเพลงว่าเฮ้ยแล้วเอาคนอื่นมาใส่เพลงตัวเองนั่นแหละไอ้สัส